สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมีไก่บ้านนึ่งสมุนไพรนะครับ มาชวนผู้ชมกินข้าวด้วยกันนะครับผมช่วงใกล้สงกรานต์เนาะ
ใช่
กินของบ้านๆนะผู้ชม นี่ไก่บ้านคนละตัว
คนละตัวไปเลยวันเนี้ย อุ้ยร้อน
กินกับซีฟู้ด
ข้าวเหนียวด้วยดินี่นี่เอาข้าวเหนียวมาด้วย ใส่แอบมาด้วยวันเนี้ย
ไก่บ้านมันจะเนื้อ สุดๆของความอร่อย
เนื้อแน่นเนื้อแน่นดีนะ นี
อื่ ม
ทั้งน่องเลย อือหือ
อืม
อืม แซ่บ โอ้ย <laughs> หลุดไปแล้ว น้ำจิ้มปั่นเองอะพี่เกม
ตามเอง
อืม อืม
อื้อหือคุณผู้ชม ไก่นมไก่ไม่แก่มันเปื่อยมาก นึ่งแป๊บเดียวครับผม อืม
เอากลิ่นมาด้วยไหมพี่เกม มีบ่
อยู่ข้างใน อืม
อร่อยอ่ะ
ต้องกินน่องก่อน <laughs>
อือหือ อืมน้ำมันนุ่มอ่ะ
นี่ มาครับผู้ชมหาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับผม อย่าเพิ่งกินน้ำแก๊กฮวยกันเด้อกินข้าวกันก่อน
<laughs>
<laughs> อืม
ชิมอกมันบ้าง เนื้อแน่นมากเลยกับมัน อือหือ
อันนี้แน่นสุดๆคุณผู้ชมขิงข่าตะไคร้ อย่างหอม
นี่
ต้องกินร้อนๆแบบนี้ มันถึงที่แซ่บ
อือหือ อืม
น้ำมันก็มีอ่ะไม่ได้ตักใส่ถ้วยมาซดเนาะ
ใช่
น้ำใน เนี่ยที่เรานึ่งไว้อ่ะ
ทำไม อกมันนุ่มกว่าไก่พันธุ์หนึ่งกันเนี่ย
อกไก่สาว
นะ อืม มันยังไม่แก่ เนื้อไม่เหนียวเลย เปิดเป็นน่อง โอ้
อือหือ ตับคุณผู้ชม นี่ ใครชอบกินตับ แต่ผมไม่ค่อยชอบกินตับ
ของดีเลยนั่นน่ะ
เอาเลย เนี่ยเนี่ยมีทั้งตับทั้งกึ่งในในท้องเนี่ย เราใส่ไปหมกไว้ตรง เนี่ย อุ้ย ขาตุ้ยครับขาตุ้ย ขาตุ้ยไก่นุ่ม
คำข้าวกับเนื้อไก่
อือหือ
อืมคุณผู้ชม แซ่บ
กินไก่บ้านนึ่งทีใดนะคุณผู้ชม มันอร่อยจริงๆนะไก่ไก่บ้านมันมีรสชาติกว่าไก่พันธุ์
ใช่
แต่ถ้าตัวตัวที่มันไม่แก่นะถ้าตัวแก่นี่นึ่งแบบนานเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะ ไก่แก่ อืมพึ่ง
ไก่แก่นี่ ยายผมชอบเอาไปย่างนะ ใช่ เนื้อมันจะกินง่ายกว่านึ่งถ้าเป็นไก่แก่
อืม
ขอเด้อไม่เอาอ่ะ
ถึง
นี่ก็ตัวอร่อยคุณผู้ชม อืมแน่น
มีความหวานออกจากร่างกาย ผึ้งมาตอมคุณผู้ชม
อื้อหือ
อืม
เนื้ออก
ครับ เนี่ย เนี่ย โห
ยังร้อนอยู่เหรอ
ร้อนดิ
อืม โอ้จับสีสวยเลยอ่ะ
เออนี่อร่อยเนี่ยคุณผู้ชม <laughs>
เอาไม่กินตับไปเกณฑ์นั้นเหรอ
อืม มัน
มันเนี่ย มันคืออะไรลูกกลมๆเมื่อกี้ผมไม่รู้นะแต่ชอบกินเหมือนกัน
เอ้ยไม่ไม่รู้
อืมตับ บาส ซัดไก่หมดตัวเลย
อืม อืมครับ
เอา <laughs> มีคุณ อะไรคือนี่มันอร่อยเหรอ เนื้ออก อือหือ
อ่ะ มาน้อย อืมไม่กิน ไก่เยอะเลยนะ
มาตัวเดียวด้วยวันนี้
ให้มอมไม่มา
ไม่มาไม่มีตัวแย่งเลย
เอาตับ
กินแซ่บเลยวันเนี้ยเอ้า ผมจะกิน
มาเลย ไปกินไม่กินดูตั้งนานไม่กินนะคุณผู้ชม เวลาจะให้หมาไปกิน
ไม่ถามก่อนละ
ไปวันนี้ก็ ข้าวผมไม่หมด <laughs> ผมกินไก่หมดหนึ่งตัว แต่นนท์กินข้าวหมดนะครับผม
อร่อยอร่อยมาก
วันนี้ก็ชวนผู้ชมมากินไก่นึ่งสมุนไพรนะครับไก่บ้านนะครับผมกินไก่บ้านเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นอ่ะวันนี้ยิ่งเป็นไก่หนุ่มด้วยคุณผู้ชมเนื้อแบบแป๊บเดียวนึ่งแป๊บเดียวนุ่มมากนะครับผมกินกับน้ำจิ้ม
ใช่ ของชอบ
แซ่บหลายครับผมเดี๋ยววันนี้ผมกับนนท์ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ